วันนี้เราก็ เลิกงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปเอารองเท้า
ถอยมารับพี่เอกด้วย
เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรใกล้ถึงแล้ว
ตอนนี้เวลา6 โมงนะคะเราเลิกงาน
แต่ตรงนี้แหละเดี๋ยวไปเอา
มีข้างหลังมาอีกคันเลย
ทิ้งไว้เลยดีไหมทิ้งไว้ที่สนามเลยเนาะ โอเคค่ะ ดูนะคะมากันทั้งครอบครัวนะคะพี่นก ค่ะ พี่ค่อยส่งไลน์มาบอกนะ
ไป
ไปค่ะ
มาแล้วมันต้องมีมันไปมันสุก
เข้าเส้นสตาร์ทเลยไหมคะเดี๋ยวพาทุกคนไปเส้นสตาร์ทนะคะ
เขาถ่ายรูปหรือเปล่า
เขาถ่ายรูป
พาเข้าโค้ง12นะคะ
แล้วก็ขวาไปออกโค้งหนึ่ง ผ่านหน้ากิจสตาร์ทนะ
ผ่านได้ไหม
เนาะ แล้วแต่เจ๊ตัว
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่ grid start นะคะ เห็นไหม ambulance start เวลานี้
บรรยากาศยามเย็นของสนามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
บรรยากาศยามเย็นนะคะเวลา6 โมงนะคะ
ท้องฟ้าจะสวยมาก
เด็ก
พี่
พี่เตรียมตัวได้เลย พี่ได้มาแค่600,000เอง
อันนี้เป็นสนามเด็กนะคะเห็นไหม อันนี้จะเป็นบริเวณสนามเด็ก
ระวังเจอคูณ20ผมนะผมจะบอก ระวังเจอคูณ20พี่อ่ะผมจะบอก วันนี้เจดูคูณ2คูณ100แล้ว ได้2,656 ล้าน
ไป
ถามเจดูไม่รู้ใครนะเจนะมันอยู่ใน story นะ
โอ้ไอ้นั่นนี่มีอยู่3,000 สปิน
อันนี้เราพูดถึงเรื่องอะไรกัน
เกมหมูตรูอุดอุดนะครับสร้างบ้าน
เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณหลัง grandstand นะคะ ตอนนี้นักแข่งก็กำลังน่าจะเก็บอุปกรณ์เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้เป็นรายการ Track Day ของ Ducati นะคะ ดูมาดูข้างหลังบริเวณ ดูฝั่งโน้นค่ะ
นิกจับกล้องไป นิก กล้องไปถ่าย ดูรถ
นี่ครับมีแต่คันใหม่ๆ
เดี๋ยวรถเขาคันหนึ่ง
ที่เห็นใหม่ๆเนี่ยคือเป็นตัวใหม่นะครับ อีกหนึ่งเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องซ้อมเวลารถรุ่นใหม่ๆของทาง ศูนย์ไหนออกนะครับหรือยามาฮ่าฮอนด้าหรือทุกยี่ห้อครับเวลารถรุ่นใหม่ๆ ออกรุ่นใหม่มาก็จะมา ทดสอบ ที่สนามช้างนะครับ เราก็จะได้เห็นรถรุ่นใหม่ๆก่อนคนอื่นนะครับก่อนทุกคน
นี่เดี๋ยวเข้าไปยังก็ไม่เจอ
อย่างวันนี้ก็ดูคตินะครับรถรุ่นใหม่ออกมา
ไปไหนยังไม่เจอ
นี่ครับ
เข้าไปในนี้เรา
มีสาวๆ
ขี่ว่าเฮ้ยขี่
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ค่ะเข้าไม่ได้
อันนี้คือ Medical Center นะครับคือโรงพยาบาลสนามนะครับ
ก็คือปิดคอนโทรล อ้าว
โอ้ยเข้าเปิดประตูนู้นเราต้องไปเข้าไป
ก็ไปออกรูนู้นเลยกระเทินละ
ก็ตรงนี้แหละ
ก็ไปจอดตรงฝั่งนู้นเลยก็เดินเข้ามาเอา
ติดเต็นท์
เต็นท์จอดตรงนี้ก็ได้
ลงมาสิ เดี๋ยวเราไป คืนวิทยุกันตรงนี้เลย
เอากระจกขึ้นด้วย
อีกเครื่องนึง
นี่ครับ ใหญ่ไหมครับ อยากให้มาเห็นนะครับอันนี้คือฝั่งนี้คือ มองเห็นไหมครับ อันนี้คือโดมแก้วนะครับ โดมแก้ว
นี่นะคะก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นบริเวณที่เราทำงานนะคะ สนามช้างนะคะ
นี่ครับเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่นะครับ
อันนี้ประมาณ 3 4 ประมาณตึก5 ชั้น
อันนี้น่าจะประมาณ
ตึก5 ชั้น
ตึ ก10กว่านะครับ ประมาณ 15 ชั้นนะครับ
ใช่ไหม
เพราะว่ารถกระเช้าของปภ.เคยมาอยู่ที่นี่นะครับ
สูง
รถกระเช้า กี่เมตร30เท่าไรเมตรนี่นะครับ
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นพิษค่ะแต่ละ
ก็ที่เห็นเป็นเล
เป็นห้องๆเนี่ยเป็นพิษเขาเรียกว่าพิษนะ
ขนะครับ1 2 3 4ไปจนถึงพีทใหม่ฝั่งทางนู้นนะครับ
40 พิษนะคะ
อันนี้คือเวลานักแข่งมาแข่งนะครับ ก็จะอยู่ในพิทนี้นะครับ ข้างบนนั้นก็จะเป็น VIP นะครับ เป็น VIP ส่วนฝั่งทางอุโมงค์นั้นนะครับ ก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ อันนั้นก็เป็น store เก็บ น้ำ เครื่องดื่ม นี่นะครับ ในโดมแก้วนั้นจะมีบันไดเลื่อนนะครับ เป็นบันไดเลื่อนขึ้นมา แล้วเราก็เดินมาเดินมาเดินมาครับ ก็จะมีข้างล่างก็จะเป็นพวกมีมีเดียด้วยนะครับ เช่นห้อง ดู VIP ถ่ายทอดก็จะอยู่ฝั่งทางนู้นครับ ฝั่งทางเต็นท์ฝั่งนู้น นี่นะครับ ตอนที่โมโต
ใช่ค่ะ
GP มาตอนแรกนะครับ ที่กระแสดราม่าแรง แรงมากนะครับ ตอนแรกนี่ครับ ลดราคาห
แกจะพาขับไฟฟ้าค่ะ
ลัก 10 ล้าน100 ล้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับรถ ซาเล้ง กระแสดราม่า เดี๋ยวจะไปด้วย อันนี้ ไปกลับบ้านกับอาเถอะไป
นะ
นี่มันได้ลูกกลับสองคนเลย
พี่หนิงยังหนาด้านอีกเนาะพูดถึงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะพาขึ้น เขาไม่เรียกสามล้อนะครับ ไม่เรียกซาเล้งด้วยเขาเรียกว่า sidecar นะครับ
วันนั้นพวกจะขายเขาพูดกันเลยบอกภาษาพูด
เซ็นให้พี่ป่ะ เดี๋ยวให้กระโดดมาเซ็นให้
ของพี่ด้วย
เซ็นของพี่แนนด้วย ไป เดี๋ยวจะให้
เป็นได้เหรอ
เซ็นได้ไหมเซ็นได้ไหม ได้เซ็นได้ไหมครับ เซ็นได้ไหม เซ็นแทนได้ไหม
stop ไว้ stop ไปก่อน stop ไปก่อน นู่นเข้าตรงนู้น นี่ขับรถตามไปเด้อ ไปรับข้างหน้านู้นเดี๋ยวเดินออก
ไปไหม
ไป
ไปไหม ไปไหมเร็ว เร็วมาเร็วมาเร็ว
อันนี้เป็นยามาฮ่า150 ซีซีนะคะ
อะไร ตีโค้งอย่างกับรถพ่วง
จะไปทางไหน
ผ่าตำมอไซค์เขาซะเนาะเจนี่ เขาปิดประตู
มันหนักซ้ายนะคะมันก็จะหนักซ้ายหน่อย
เขาปิดประตู เจ๊ไปทางเดิมบอกแล้ว
ออกไม่ได้
วนกลับวนกลับ ไปเข้าฝั่งโน้น แล้วนี่เขาก็มีงานนะครับ ถอยถอย ถอย หักขวาไปหักซ้ายไป ไปเข้าห้องน้ำอ่ะ เดินเข้านี่ก็ได้ เข้า
เขาจอดรถไว้ข้างนอกแล้วเราจะขับรถเขาไปไหนเนี่ย จอดที่เดิมมั้ง
เอ้า จะไปทางไหนได้วะ ต้องเข้า
ไม่มีอะไรเล่นนะคะขับรถเล่นนะคะ
เอาเถอะไปอ้อมไปนั่นแหละไป จะได้วิทยุไปคืนเขาสักที
ฮะ
จะได้วิทยุไปคืนเขาไปเถอะงั้นรถก็ต้องเอาไปจอดข้างในเหมือนเดิมแหละ
มันเข้าไม่ได้
นี่ไงเข้าเนี่ยเราเข้าไปรถไปจอดข้างใน
ทางนู้นมันเข้าไม่ได้
เออรถจอดไว้ที่เดิมเดินกันเถอะ
ก็มันเข้าไม่ได้นะคะ ก็จอดติดเลย นี่กี่เกียร์เนี่ย
ก็ว่างแหละครับดูออกขับรถเล่น
ว่างค่ะว่าง ไม่มีทางเข้านะคะ ไม่มีทางเข้านะคะ
จอดเถอะจะได้วิทยุไปคืนเขา
จอต่อค่ะต่อ
พี่หนองนั่งมองแล้ว
ฮะ
พี่หนองนั่งมองแล้วไปครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะให้เห็นบรรยากาศ การทำงานของเรานะคะ เดี๋ยวไปส่งวิทยุก่อน สำหรับคลิปนี้นะคะก็
ยัง
สำหรับคลิปนี้ค่ะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ